สวัสดีเพื่อนๆชาว iGame PCcom ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่เกมเช่นเคยกับคอมพิวเตอร์ครบเซ็ตครบชุดในราคา 9,990 บาท ได้อุปกรณ์เต็มๆแบบนี้เลยไม่ว่าจะเป็นเมาส์คีย์บอร์ดหูฟังแผ่นรองเมาส์ตัวรับ Wi-Fi นะครับประกอบฟรีลงโปรแกรมฟรีแล้วก็ลงเกมฟรีนะ วันนี้นะครับพี่เกมจะมา test กับเกม VALORANT นะกับคอม 9,900 บาทชุดนี้พิเศษเลยนะครับได้เต็มชุดเลยนะตัวหูฟังเนี่ยตัวนี้จะเป็น gaming แล้วก็เมาส์คีย์บอร์ดก็มีให้นะตัวนี้จะปรับ DPI ได้ถึง 3 ระดับเร็วกลางช้านะครับแล้วก็ตัวเคสตัวนี้จะเป็นเคสตู้ปลา ชุด 9,000 กว่าบาท สามารถจัดเคสตู้ปลาได้แล้วก็จอ 24 นิ้ว บอกเลยว่าชุดนี้เอาไว้เน้นเล่นเกมเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น GTA V 5M หรือเกมต่างๆ สามารถเล่นได้หลายเกมมากๆเลยอ่ะคอมครบเซ็ตครบชุดแบบนี้ในราคา 9,000 นะ ขอแจ้งก่อนว่าได้จอได้ทั้งหมดตรงนี้นะครับ บางคนคิดว่าได้เฉพาะเครื่องนะ ทุก EP ที่พี่เกมแจ้งไปเนี่ยจะได้จอด้วยนะ ชุดนี้ 9,900 ได้เต็มชุดแบบนี้เลย เดี๋ยวพี่เกมจะมาไล่สเปคให้เพื่อนได้ทราบกันว่าชุดนี้มีอะไรบ้าง เดี๋ยวมาดูของแถมกันก่อนเลยนะครับของแถมกันก่อนนะในส่วนของเมาส์คีย์บอร์ดตัวนี้พี่เกมจัดให้ของทาง Napo นะครับ NKM634 นะจะมีตัวเมาส์ตัวนี้เขาจะแต่งมาเป็นช่องเหมือนคล้ายๆกับรังผึ้งนะครับอยากโฟกัสไหม ปึ๊บมาเป็นช่องแบบรังผึ้งสามารถที่จะปรับความเร็ว DPI ตรงนี้ได้ ตัวนี้จะหายากหน่อยนะ บางทีของจะหมดเร็วมากเลยนะพี่เกมหาสั่งมาเพื่อที่จะแถมให้เพื่อนๆเนี่ยโหแป๊บเดียวของหมดของหมดของหมดหลายที่มากมากๆเลยนะ ตัวเจ้า Napo ตัวนี้นะคีย์บอร์ดก็มีไฟ RGB นะครับแต่ไม่สามารถมีลูกเล่นอะไรนะ จะเป็นไฟแบบ standard แบบนี้เลยนะ ก็สวยดีเหมือนกันนะ เดี๋ยวโฟกัสไหม ปึ๊บนะครับโฟกัสหน่อย อ่ะไม่เป็นไร ต่อมานะครับในส่วนของหูฟัง ตัวนี้เราได้เป็นของทาง Anker นะของทาง Anker ก็มีไฟอยู่ตรงหู ตัวนี้จะเป็นไฟวิ่งไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็มี sub bass นะครับ sub หูด้วยค่อนข้างที่จะดังเพราะเลยนะครับ ตัวนี้นะน้องท่านนี้ขอเป็นพี่เกมผมขอสายแลน5เมตรเลยได้ไหมพี่เกมก็เลยจัดสายแลน Cat 6ให้ 5 เมตรนะครับนี่ก็จะรับอินเทอร์เน็ตได้เต็มเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลย ในส่วนของตัวจอนะครับ ตัวจอก็จะเป็นจอทาง AOC 24 นิ้วนะครับ เป็นแบบ Full HD นะหน้าจอเป็นแบบ IPS นะ ถ้าสังเกตดูด้านข้าง นี่มองแบบ แทบจะ 180 องศาเลยภาพชัดเหมือนเดิมนะครับ แต่ที่มันมีแสงม่วงๆนั่นคือมาจากแสงสะท้อนจากพัดลมนะ นี่ถ้าสังเกตดู อ่ะพี่เกมแบบมองแบบข้างๆอย่างเงี้ย ก็ยังชัดอยู่เช่นเดียวกันข้อดีของจอ Full HD IPS นะมันก็จะเป็นภาพคมชัดนะ ไม่ว่าจะเป็นซ้ายขวาหรือตรงไหนเนี่ย มันชัดหมดเลยนะ โอเค มาดูในส่วนของ ตัว เคสกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นมีกระจกข้างนะ แต่พี่เกมถอดออกเพื่อที่จะให้เพื่อนๆได้ดูกันว่า ตัวเนี้ย มันเป็นเคสตู้ปลานะในงบราคาไม่เกินหมื่นแต่ได้เคสตู้ปลาด้วยสวยๆมีพัดลมเนี่ยด้านข้างเนี่ย2ตัวด้านหลัง1ตัวตัวเคสสามารถที่จะอัปเกรดได้นะครับอัปเกรดในส่วนของชุดน้ำนะครับชุดน้ำด้านบนสามารถใส่ได้อีก2ตอนเลยนะครับชุดน้ำด้านบน2ตอนนะครับชุดน้ำด้านล่างอีก2ตอนนะหรือว่าเราไม่อยากจะใส่ชุดน้ำเราใส่เป็นพัดลมก็ได้เช่นเดียวกันนะเป็นพัดลมด้านล่าง2ตัวแล้วก็ด้านบนอีก2ตัวนะครับตรงนี้ก็สามารถจะเปลี่ยนเป็นแบบพัดลมตัวใหญ่อีกก็ได้นะ ตัวใหญ่หรือว่าจะเอาเป็นไซส์เดิมก็ได้แล้วก็ข้างบนกับข้างล่างนะใส่ได้อีก4ตัวเลยก็จะสวยเลยนะเต็มๆเลยนะครับด้านบนนะครับรีวิวกันให้แบบละเอียดนิดนึง มีเวลานะครับปุ่มเปิดนะครับปุ่ม reset นะครับ USB 2.0 แล้วก็ USB 3.0 แล้วก็จะมีที่เสียบนะครับหูฟังแล้วก็เสียบไมค์อยู่ด้านบนนะตอนนี้พี่เกมใช้ตัวรับ Wi-Fi ในการเล่นนะครับ นะในส่วนของตัว ด้านในจัดสายไฟให้แบบเรียบร้อย นะครับเดี๋ยวจะไล่สเปคเลยนะ power supply ก่อนเลยตัวนี้550 วัตต์ full ตัวนี้รองรับ เมมบอร์ดที่ต่อไฟแบบนี้ตัวนี้ต่อไฟเยอะนะครับต่อไฟแบบ8 pin นะตัวนี้รองรับการใส่ CPU Gen สูงไม่ใช่ Gen สูง CPU ซีรีส์ในซีรีส์ตัวสูงได้อย่างเช่น Core i7 นะก็สามารถรองรับได้นะครับตัวนี้รองรับไปถึง i7 Gen 4 นะ i7 4770K ก็รองรับเช่นเดียวกันในส่วนของตัวเมมบอร์ดนะครับตัวนี้ H81 นะสามารถใส่ Pentium ได้ใส่ Celeron ได้ใส่ i3 Core i5 Core i7 รองรับทั้งหมดเลยนะครับในส่วนของตัว RAM ตัวนี้ใส่ไปถึง16 จิกนะเครื่องนี้ใส่ RAM 16 เป็นแบบ Fury นะ Kingston Fury 8x2 เป็น RAM Dual Channel นะครับสีขาวด้านนี้นะครับเป็นแบบDDR3 นะครับบัต 1,600 นะในส่วนของตัวการ์ดจอนะครับตัวนี้เป็น2พัดลมนะ GTX 1050 นะ GTX 1050 Ti 4 จิกตัวนี้ได้เป็น GTX 1050 Ti 4 จิกเป็นแบบ2พัดลมแต่ในสเปคเดียวกันเนี่ยมันจะมีแบบ4 จิก2พัดลมหรือ4จิก1พัดลมเป็นสเปคเดียวกันแต่แค่ว่าตัวใหญ่กับตัวเล็กเท่านั้นสเปคเหมือนกันนะครับความแรงเท่ากันยิ่งตัวใหญ่มันก็จะรู้สึกแบบดูเป่าพัดลมได้ดีเป่าลม flow กว่าอะไรอย่างนี้แต่ขั้นต้นพี่เกมจะจัดเป็น 1050 Ti ให้เพื่อนๆนะครับในส่วนของความจำตัวนี้120นะครับ SSD 120 เก็บสายไฟไปแล้วอยู่ข้างหลังเนียนๆเลยนี่ถ้ามองข้างๆคือเห็นแค่นี้ไม่มีอะไรเพิ่มเลยนะครับเก็บสายไฟได้ค่อนข้างที่จะดีนะต่อไปในส่วนของความจำเพิ่มอีกตัวหนึ่งก็คือฮาร์ดดิสก์ตัวนี้ให้ฮาร์ดดิสก์1เทราไบต์นะความจำเครื่องนี้รวมๆเนี่ยอยู่ที่ประมาณ1,000กว่าจิกสามารถเก็บหนังฟังเพลงเก็บอะไรได้หลายๆอย่างเกมใน Steam โหลดได้เยอะมากๆนะครับเพราะว่าความจำประมาณ 1,000 ก็เก็บได้นะอย่าง GTA V FiveM ประมาณ100ก็ยังเหลืออีก900กว่าจิกก็ยังเก็บได้อีกนะ ในส่วนของอะไรอีกหน้าจอ24 นิ้วตามที่พี่เกมแจ้งไปนะครับตัวนี้จะเป็นแบบ ขาตัว U นะ ไม่ค่อยมีแล้วหายากแล้วตัว AOC ตัวนี้นะครับ มันจะเป็นขาสวยๆเนาะมันตั้งขึ้นมาเฉยๆเลย จะไม่มีแบบเป็นท่อนแล้วก็มีเป็นแผ่นกลมๆไม่มี อันนี้เป็นน่าจะเป็นเหล็ก แข็งมากนะครับ แล้วก็เป็นขาตั้งดูสวยงามนะครับ ครบเซตครบชุดแบบนี้ตามที่พี่เกมไล่สเปคให้เพื่อนได้ทราบนะตรงนี้ 9,900 นะรวมส่งด้วยนะครับ เดี๋ยวขอโฟกัสนิดนึง โฟกัสไม่เอ่ย โอ้ไม่โฟกัสด้วยเพื่อนๆ หนึ่งสองสามโฟกัสไหม เดี๋ยวขอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับ เอาละโฟกัสแล้วนะครับ เดี๋ยวพี่เกมไล่สเปคกันแบบเร็วๆกันอีกหนึ่งรอบนะครับ เดี๋ยวจะทำการรีวิวเกมให้เพื่อนๆดูกันกับเกม VALORANT นะครับ เดี๋ยวจะเปิดเฟรมให้ดูด้วยนะ โอเค เดี๋ยวไล่สเปคกันอีกหนึ่งรอบเลยนะเต็มๆเลย จอครับ 24 นิ้ว Full HD เป็นแบบ IPS นะครับ ตัวนี้แล้วก็มี CPU Core i5 นะครับ Core i5 4570 Speed Boost ถึง 3.6 นะครับ 4 Core 4 Thread RAM 16 นะครับ การ์ดจอ GTX 1050 Ti 4 GB แบบ DDR5 นะครับ ความจำ SSD 120 แล้วก็ ฮาร์ดดิสก์อีก1 TB รวมเป็น 1,000 กว่าจิกนะเคสตู้ปลานะครับ แล้วก็มีเมาส์คีย์บอร์ดหูฟังให้เต็มๆเลยแผ่นรองเมาส์มีให้นะครับ ตัวนี้ได้เป็นแบบสายแลน5 เมตร Cat 6 รับอินเทอร์เน็ตได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยตัวนี้นะครับ ครบเซตครบชุดแบบนี้ไม่ใช่ว่าเฉพาะเครื่องอย่างเดียว 9,000 นะ ได้ทั้งหมดตรงนี้ที่เพื่อนๆเห็นเลยยกไปทั้งเซตนะครับ เอาไปเล่นเกมได้เล่นได้หลายเกมมากๆนะ ไม่ว่าจะเป็น VALORANT GTA V FiveM นะ Battlefield เล่นได้ Call of Duty เล่นได้นะครับ เกม ARK ก็พอถามว่าถ้าปรับต่ำๆเล่นได้แน่นอนนะครับ ARK ก็เล่นได้นะ War Z อะไรต่างๆ เล่นได้หลายเกมมากๆเลย เดี๋ยววันนี้พี่เกมนะครับ จะ test เกม VALORANT ให้เพื่อนๆได้ดูกัน เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ เอาละเราตั้งกล้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ test เกม VALORANT กันนะ พี่เกมโหลดไว้แล้วนะครับ ตอนนี้อยู่หน้า VALORANT แล้วนะ เครื่องเจ้าของเครื่องนี้นะครับ บอกพี่เกมผมอยากเล่น VALORANT เดี๋ยวพี่เกมจัดให้นะ ตอนนี้เราจะทำการตั้งค่าก่อนนะครับ ตั้งค่าก่อนตั้งค่า เราจะลอง test กันตั้งแต่ตอนที่เราจะตั้งเป็นแบบเต็มจอ Full HD 60 Hz นะครับ แล้วก็ อัตราส่วน มีกรอบเต็มหน้าจอเต็มหน้าจอนะครับ นำไปใช้ก่อนปุ๊บยืนยันนะเสร็จจำกัด FPS ไม่จำกัดนะครับ เราจะไม่จำกัดนะ เฟรมสูงสุดเมื่อใช้งานแบตเตอรี่เฟรมสูงสุดเหรอ ไม่ต้องนะครับจำกัด เฟรมในเมนูไม่ต้องนะครับ แล้วก็เฟรม สูงสุดนะครับ ไม่ต้องนะครับโห400 กว่าแล้ว แล้วก็ FPS สูงตลอดเวลาอ๋อนี้ปิดไปแล้วนะครับอันนี้อ่ะโอเค ปิดการตั้งค่ามา ตอนนี้เฟรมอยู่ที่500อ๋อมันเป็นหน้าจอหน้าเดสก์ท็อปหน้าล็อบบี้เดี๋ยวลองเล่นแบบ deathmatch นะครับเพราะว่าพี่เกมจะ จบคลิปเร็วหน่อยนะถ้าเล่นแบบ อะไรนะโหมดปกติที่เขาเล่นกันอ่ะมันจะประมาณครึ่งชั่วโมงจบนะครับแต่ถ้านี้ใครเล่นครบ100ยิงตายได้100ตัวก่อนปะ100ตัวหรือ50ตัวอะไรเงี้ยมันก็จะจบเร็วนะแบบนี้ดีกว่านะเดี๋ยวเราทำการ test ให้เพื่อนๆได้เห็นกันตั้งแต่เข้าเกมเลยนะว่าความเร็วนะครับแล้วก็การใช้งานจริงๆมันเป็นแบบไหนนะเล่นกันแบบ real time นะครับอัดกันแบบเห็นๆนะว่าคอมสเปคตัวนี้นะครับ 9,990 บาทเล่นได้เป็นยังไงบ้างนะเดี๋ยวเรามาดูกันตอนนี้ก็เข้าหน้าโหลดแล้วนะครับแบ่งเป็นทีมละ1 2 3 4 5 6ทีมละ6คนนะก็แล้วแต่ว่าตัวละครที่เราจะเล่นน่ะเราจะเล่นตัวไหนอ้าวมันไม่มีให้เลือกเหรอ ไม่ได้เล่นนานแล้วจำไม่ได้แล้ว VALORANT พี่เกมไม่ได้เล่นนานมากๆนะครับน่าจะเกือบปีแล้วนะ VALORANT เนี่ยเดี๋ยวจะมา test ให้ดูแล้วกันพอดีชุดนี้น้องเขาขอเข้ามาเลยว่าพี่ผมอยากได้คอมไม่เกินหมื่นเล่น VALORANT แบบลื่นๆนะเฟรมแบบขอแบบจี๊ดจี๊ดจ๊าดเลยอ่ะจัดให้นะครับเอาจอ24ไปเลยแล้วก็เคสตู้ปลา เคสตู้ปลาพี่เกมไม่ได้รีวิวมาหลายหลายเดือนแล้วนะ เพราะว่าสามารถจะไปเล่นเกี่ยวกับพวกเคส ทั่วไปนะครับมีชุดน้ำมีอะไรอย่างนั้นแต่ว่าพอรอบนี้มาได้เคสตู้ปลาที่แบบจัดครบเซ็ตครบชุดได้ในราคาหลักหมื่นบอกเอ้ยไม่ถึงหลักหมื่นด้วยดิ 9,000 กว่าบาท ก็เจ๋งเหมือนกันนะพี่เกมแล้วรู้สึกว่าเอ้ยสวยดีว่ะไม่ได้รีวิวนานแล้วนะครับประกอบดูก็โอเคเก็บสายไฟก็แจ่มเลยเอ้าจับคู่นานจัง จับคู่นานมาก เดี๋ยว skip ข้ามไปเลยแล้วกัน แน่ ทุกครั้งพอพูดปุ๊บว่าจะจับจะ skip ข้ามมาเลย <laughs> มันหลอกเรานะครับเพื่อนๆมาเราอยู่กับเกม VALORANT นะครับ ตั้งค่าแบบ Full HD เลยนะตัวนี้คอมไม่ถึงหมื่น เราซื้อปืนก่อนเดี๋ยวสู้เขาไม่ได้ เฮ้ยเอ้าลูกซองเหรอ ลูกซองเฉย เอาจริงแล้ว นะครับ การ์ดจอทำงานอยู่แค่ 50% เท่านั้นนะครับ CPU ทำงานอยู่ที่ 90 โอเคถือว่าใช้ได้นะก็เหลือๆสเปคยังเหลืออีกนะครับ เฟรมอยู่ที่240 230โอ้ยเข้าหัวไปดีครับเพื่อนๆเก็บไปหนึ่ง อุ้ยเฉียวเฉียว ขอไปอีกหนึ่งนะครับ2ตัวนะครับ3ตัวแล้วครับ ขอเลือกหน่อยทันไหมไม่ทันครับ เมาส์ค่อนข้างที่จะดีนะพี่อุ้ยตายเลย เมาส์ดีตัวนี้ของNapo NK ตัวนี้ถือว่าใช้ได้ดีนะเมาส์ลื่นแล้วก็นุ่มด้วยนะครับไม่มีกระโดดเลยนะไม่มีอาการสั่น ไม่มีการสั่นของตัวหน้าจอเลยตัวเมาส์ถือว่าใช้ได้ ขนาดพี่เกมไม่ได้ถอดถุงอันนี้ออกด้วยนะ ถุงแผ่นรองเมาส์อ่ะลื่นเฉยเลยขอละกันตัวนี้โอ้ยไม่ได้ เฟรมตอนนี้ไม่ต้องดูแล้วพี่ไม่ดูเลยบอกเลยว่าเล่นลื่นมากๆนะครับ200บวกนะอาจจะมีจังหวะไหนจังหวะหนึ่งอาจจะแบบ100ปลายๆแต่200บวกแน่นอนมี200อุ้ยมันแม่นจังวะ เราเก็บไป3ตายไป3นะครับตอนนี้ โอ้โหมันรอเลยครับเพื่อนๆพี่กีไม่ได้ใส่หูฟังจริงถ้าใส่หูฟังบอกเลยมันโดนพี่แล้ว ไม่ได้ใส่หูฟังไง มีหูฟังแถมขอมีหูฟังแถมให้แต่ไม่ได้ใส่เป็นไงล่ะ ตัวหูฟังที่พี่เกมแถมให้โอเคแล้วตัวเนี้ยยืนยิงเลย โอ้โหเก็บแตกไม่ใช่เก็บแตกยิงหัวแตก พูดรวบไปหน่อยเก็บแตกโอ้มันได้ยินพี่ เฮ้ยหลังใช่ไหม ขอละกันไอ้หนูยืนแล้วไม่ยอมเดินตายซะ VALORANT ก็ยังมีคนเล่นเยอะเลยนะ ถามกันเข้ามาเยอะขอ อุ้ยไม่ตายครับ ยิงไม่โดนร้องไม่ตายนั่นแน่ ยิงตายร้องเก่ง เก็บหัวไปอีกหนึ่งเฮ้ยตรงไหนวะ ไอ้นี่มันเล่นมันยิงดีนะเนี่ยมันยิงตายยิงพี่ตายหลายรอบแล้ว โอ้ยโดนต้องต่อทีละ เม็ด2เม็ดครับเพื่อนๆปืนเนี้ยแรงอยู่นะ เจอขวาตัวหนึ่งดูซ้ายมีไหม โอ้โหโดนหัวโอ้โหโดนขวา เก็บไปอีกหนึ่งครับ ขอโอ้โหโดนได้ครับได้ กระโดดขึ้นมายิงเลยจะเกินปีมุ้ย EP นี้อาจจะยาวนิดนึงนะจะเล่นให้จบแมตช์เลยนะครับจะเล่นให้เพื่อนได้ดูกันว่า ครบเซตครบชุดแบบนี้ในราคาไม่ถึงหมื่นเล่นได้ลื่นขนาดไหนนะแต่ถ้าคนไหนที่อยากจะ save cost นะครับ save cost พี่ผมอยากได้ลื่นแบบนี้แหละแต่ว่ามันถูกกว่านี้ทำได้ไหมทำได้นะครับทำได้ก็ปรับจอลงอุ้ยไม่น่าพูดเยอะเลยปรับขนาดจอลงจาก24เนี่ยอาจจะเหลือ19อะไรเงี้ย19ก็ไม่เล็กนะถ้าเรานั่งเล่นใกล้ๆอ่ะเงี้ยโอเคเลยแต่จอ24เนี่ยพี่ว่ามันใหญ่อยู่นะใหญ่เลยแหละถ้าแบบคนที่ชอบเล่นเกมอ่ะสัก22อ่ะกำลังสวย หรือ20อะไรเงี้ยกำลังดีเลยนั่งแบบ มองถนัดหน่อยอะไรเงี้ยก็จะ save cost save งบไปอีกได้ขอโอ้โหเลยไม่ได้ นะก็ save ได้เป็นพันเลยนะ แล้วในส่วนของตัวเคสเนี่ย ตัวนี้มันเป็นเคสตู้ปลาเนาะมันก็ราคามันก็จะสูงกว่าชาวบ้านเขาหน่อย เพราะว่ามันเป็นเคสออกใหม่นะ มันยังเป็นที่นิยมอยู่ยังใหม่ๆอยู่ ถ้าอยากจะ save cost ลดจอลงเปลี่ยนเคสเป็นเคสธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะถูกลงอาจจะ 9,000 ไปปลายอาจจะเหลือแค่ 7-8,000 ก็ทำได้นะครับเฟรมแบบนี้เลยเฟรม200อย่างนี้เลยนะเฟรมประมาณอุ้ยเฮ้ยทำไมตัวมันเป็นสีน้ำเงิน เฟรมประมาณ200แบบนี้เลยนะครับเล่นได้แน่ๆนะแต่ตัวนี้ งบให้มา 9,000 ปลายๆพี่เกมก็จัดให้เต็มเม็ดเลยนะครับก็จัดให้แบบนี้ได้ เล่นเกมอื่นได้เหมือนกันนะครับเล่นเกมอื่นก็ลื่นๆเช่นเดียวกัน อู้ยนี่มันแม่นพี่ไม่อยากสู้มันเลย โอ้มาหลังครับ เก็บตูด มาอีกตัวนึง เอาไปไหนแล้วอ่ะ เห็นเหมือนพี่ไหมตอนแรกหรือพี่คิดเองอ๋อมีแต่มันแอบ โอ้โหเป็นแม่นมันแม่นเปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืน เราลองเล่นแบบ ปืนเร็วๆบ้าง โอ้ยปืนดีดมากครับเพื่อนๆปืนนี้ มันน่าจะมีซ้ายมาตัวหนึ่ง นี่ไงว่าแล้ว อู้ขวามาครับ เอ้าครับบนขวา เดี๋ยวเราจะลองปรับแบบมันปรับอย่างนี้ตอนนี้ได้เลยไหมปรับสูงสุดนะครับปรับสูงสุดนะครับ ปรับสูงสุดให้มันสุดเลย นะครับโอ้ยภาพสวยเลยนะเพื่อนๆโอ้ VALORANT ก็เอาเรื่องกันนะเนี่ย เฟรมก็150ไม่ธรรมดาเหมือนกัน160เก็บหัว มีตัวหนึ่ง โอ้ไม่ได้ครับก็100บวกเช่นเดียวกันนะครับปรับสูงทั้งหมดเลย170โอ้ยไม่โดน มันเกิดใกล้ๆตัวเราทุกอันเลยครับเพื่อนๆ ขอ โอ้โหปืนดีดเปลี่ยนละ ยิงไม่โดนร้องปืนดีดไว้ก่อน โอ้ยไปละไม่จริงอะ เปลี่ยนเลย170เฟรมนะครับกับการปรับสูงกับจอ Full HD งบราคาไม่ถึงหมื่น ได้จอด้วยนะได้อุปกรณ์เมาส์คีย์บอร์ดหูฟังแผ่นรองเมาส์เนี่ยได้หมดเลยครบเซตครบชุด นะครับหลายคนชอบคิดว่าพี่ได้เฉพาะเครื่องใช่ไหมไม่นะได้ทั้งชุดเลยโอ้ยมันหลบ ได้ทั้งชุดเลยแล้วตัวนี้ได้เป็นแบบเคสเท่ๆด้วยนะครับ หูฟังก็มีให้นะตัวนี้มีไมค์ในตัว สามารถใช้ไมค์พูดกับเพื่อนๆได้นะครับเล่นออนไลน์เล่น FiveM หรือว่าเล่นเนี่ย VALORANT ก็พูดกับเพื่อนๆได้ โอ้โหปืนดีดมาก เฮ้ย ทำไปเล่นไป ยิงโดนร้องเก่งนะครับยิงไม่โดนร้องปืนดีด เอาจบแล้วนะครับ มีคนยิงครบแล้วนะบอกเลยว่าชุดนี้เต็มชุดเล่นลื่นใช้ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตั้งสูงสุด หรือว่าตั้งธรรมดาก็ลื่นเช่นเดียวกันนะลื่นแบบมาลื่นจนแบบว่า ปรับได้มากกว่านี้อีกไหมครับ อะไรอย่างเงี้ยก็พูดเล่นๆไปนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณนี้นะครับ 9,000 กว่าบาท ถ้าใครอยากจะได้เต็มชุดแบบนี้ก็ทักกันเข้ามาสอบถามได้เลย พี่เกมสามารถทำให้ได้นะชุดครบเซตครบชุดแบบนี้ในราคาไม่เกินหมื่นนะโอเค เดี๋ยวพาเพื่อนๆดูเครื่องอีกหนึ่งรอบนะครับ ตัวเครื่องก็จะเป็นแบบเคสตู้ปลาแบบนี้เลยนะ จะมีพัดลมให้แบบเกมแถมพัดลมให้ 3 ตัวนะครับ แล้วก็จะมีเมาส์คีย์บอร์ดให้นะ มีจอให้นะครับ แล้วก็มีหูฟังเลือกได้ระหว่างสายแลนกับตัวรับ Wi-Fi ถ้าเป็นไปได้พี่เกมแนะนำเป็นสายแลนเลยนะ ถ้าบ้านมีเราเตอร์เนี่ยพี่ให้ถึง 5 เมตร อินเทอร์เน็ตจะแรงกว่าตัวรับ Wi-Fi แน่นอนนะครับ เมาส์คีย์บอร์ดให้เต็มชุดแบบนี้เลยนะ โอเค ฝากกันไว้ด้วยนะครับ คอมครบเซตครบชุดในราคาไม่ถึงหมื่นสามารถทักกันเข้ามาสอบถามได้ที่ทางเพจ iGame PCcom พี่ลงคลิป ลงลิงก์เพจไว้ใต้คลิปแล้วนะครับ กดเข้าไปสอบถามกันได้เลย สุดท้ายนี้ขอให้เพื่อนมีความสุขกับการเล่นเกมนะครับ แล้วก็มีความรักที่ดีทุกคนด้วยนะครับเกมขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ เจอกันใหม่ EP หน้าครับผม